คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตอนที่ 2 ทบ ท่อง ทอน ทัก ท่า ท้า ทาก ทาย ท้าย ทีม ทุ่ง ทุย เทียม แทง แท่ง แท้ง ธง นัด นาที นิ่ง เน่า แนว บน บัว บา บาท บาน บำรุง บิดา บีบ บึง เบา เบาะ เบื่อ แบก แบ่ง เบิก ใบไม้ ป่น ประถม ประจำ ประชุม ประดับ ประธาน ปะ ปัก ปัง ปัด ปัน ปั่น ปา ปาด ปี ปีก เปรอะ เป่า ผง ผัว ผ่า ผาง ผึ่ง พึ่ง ผืน ผุ เผ็ด แผ่ แผ่น โผล่ ไผ่ ฝั่ง ฝัน ฝาก ฝ้าย ฝุ่น ฝูง พ่น พร้า พอง พัง พาด พาน เพลีย เพียง แพ แพง ไพ่ ไพเราะ ฟอก ฟอง ฟัก ฟาก ฟาง แฟง แฟ้ม ภัย ภาษา มด ม่วง มอบ มะดัน มะเฟือง มูมมาม เมา เมื่อย แม้ โมโห ย่อ ยอม ยัด ยำ ยิ่ง ยิน ยืม ยุ เยาะ แย่ แยก แยะ ใย รก รบ ร่ม รวม รวย ระฆัง ระเบียง ระเบียบ ระมัดระวัง รัง ราก ริม รู เริ่ม เรียบ แรง โรง ไร ล้อ ลอด ลอย ละ ละเอียด ล่า ล่าง ลาด ลาน ล้าน ลิ้นจี่ เลิก เลีย เลียบ เลือก แลก แล่น